เลขนะครับ2เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นเลขวิ่งนะครับก็หรือไม่ก็ท่านที่มีตัวเลขดีๆ ก็มา จับชุดนะครับ ถ้าสูตรของเราก็น่ามั่นใจนะครับ เพราะว่า เข้ามาก็หลายงวดนะครับ มีหลุดอยู่นะครับ มีหลุดอยู่หนึ่งงวดนะครับ ก็หลุดมาก็เป็นเลขล่างนะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับก็ชอบนะครับ หรือไม่ก็มีตัวเลขดีๆก็มาจับนะครับ ครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ สถิติของเราก็เข้ามาก็20กว่างวด ก็รู้สึกว่าจะยืดยาวนะครับ ก็ผมไม่อยากจะพูดมากนะครับ เพราะว่าอาจจะเสียเวลาเยอะนะครับ ครับสูตรการคำนวณนะครับ เราใช้นะครับหลักหน่วยบนนะครับ หน่วยบนคือเลข7นะครับ7เรามาบวก6คงที่นะครับ เราจะบวก6ทุกครั้งนะครับบวก6นะครับ เราบวก6ก็ได้3นะครับ3เราบวก2นะครับ เราก็ได้มาที่เลข4เลข5นะครับ3บวก2ก็ได้5นะครับ5เราบวก6นะครับ เลข6รู้สึกว่าจะไม่ค่อยชัดนะครับ6ก็ได้มาที่1และ2นะครับ ตัวเลขที่ออกมาคือ6 5 2ล่าง55นะครับ เราเข้ามาที่5และ2นะครับ เข้ามาที่5และ2นะครับ และต่อมานะครับก็เหมือนเดิมนะครับ หลักหน่วยคือเลข2นะครับบวก6คงที่ก็ได้8 8บวก2ก็ได้0นะครับ0เราบวก6คงที่นะครับ เราก็ได้มาที่6และ7นะครับ เพิ่มแต้มนะครับ ตัวเลขที่ออกมาก็คือ8 7 3ล่าง7 3นะครับเราเข้ามาที่เลข7บนนะครับ และต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับ เราใช้หลักหน่วยนะคือเลข3นะครับ3บวก6คงที่เราก็ได้มาที่เลข9นะครับ9บวก2ก็ได้มาเลข1นะครับ1บวก6คงที่ก็ได้มาเลข7และ8นะครับ เพิ่มแต้มมานะครับ ตัวเลขที่ออกมา9 0 7ล่าง99นะครับเราเข้ามาที่เลข7นะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลข1นะครับ เข้ามาที่เลข1ล่างตอนนี้หลุดลงมาที่ล่างนะครับ มีหลุดอยู่1งวดนะครับ ก็ถือว่าก็ยังใช้ได้นะครับ และต่อมานะครับ เราได้มาที่4นะครับ01นะครับ เลขที่ออกมาก็019ล่าง65นะครับเราเข้ามาที่19นะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่เลข03นะครับ เข้ามาที่เลข3นะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่เลข72นะครับ เข้ามาเลข7นะครับ นี่ก็เข้ามาที่72นะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่เลข05นะครับ ถือว่าเดินดีนะครับ เข้าบนนะครับ เข้าบนตลอดนะครับ ก็มีหลุดอยู่หนึ่งงวดนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่30นะครับ เข้ามาที่3และ0นะครับ ก็เข้าบนนะครับ อันนี้ก็เข้า5นะครับ เลขที่ออกมา4 5 3ล่าง11นะครับ อันนี้ก็ได้มาที่1นะครับ บวก6แล้วก็ได้มาที่7และ8นะครับตัวเลขที่ออกมาคือ82นะครับ และต่อมานะครับต่อมาก็เข้ามาที่78นะครับเราได้มาที่067นะครับ และต่อมานะครับก็623นะครับเข้ามาที่12นะครับก็เดินบนมาตลอดนะครับนี่ก็เข้ามาที่02นะครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดมากนะครับเพราะว่า ใช้เวลา ไม่เยอะนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ดูกันต่อนะครับ ตัวเลขก็ ยืดยาวนะครับเข้ามาก็หลายงวดนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่02นะครับ อันนี้ก็ได้067นะครับ067ตัวเลขที่ออกมา446ล่าง44นะครับ อันนี้เราก็ได้มาที่401นะครับเลขที่ออกมา951นะครับเราเข้ามาที่เลข1นะครับ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็เข้ามาที่เลข9นะครับเราได้มาที่956นะครับเลขที่ออกมาคือ990นะครับก็ ถือว่าเข้ามาที่เลข9นะครับ มาดูงวดนี้นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับก็ลองไปดูเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าตัวเลขก็3ตัวมา2ตัวหรือมา1ตัวนะครับก็หาตัวดีๆมาจับชุดนะครับ มาดูงวดนี้นะครับเราใช้เหมือนเดิมนะครับ990นะครับล่าง14นะครับเราใช้0นะครับ0ก็มาบวก6คงที่นะครับ ก็ได้มาที่เลข6 6บวก2นะครับเราก็ได้มาที่เลข8นะครับ8เราบวก6คงที่ก็ได้มาที่4และ5นะครับเราได้8 4 5นะครับก็เดินต่อหรือไม่นะครับ เน้นๆออกมานะครับผม เน้นออกมาคือเลข4กับเลข5นะครับงวดนี้นะครับ เลขจับชุดนะครับก็คงจะมาสรุปเป็นโค้งสุดท้ายนะครับขอให้สมาชิกและก็แฟนช่องทุกท่านนะครับกดติดตามเอาไว้นะครับ ได้ไม่พลาดนะครับเพราะจะมาสรุปคงจะสรุปไม่กี่วันนะครับผมก็จะมาสรุปเลขบนให้ก่อนนะครับ ส่วนเลขล่างก็จะมาสรุป โค้งสุดท้ายที่หลังนะครับ อันนี้ก็ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ ครับตามสถิติของเราก็เข้ามาก็ ยืดยาวนะครับก็เข้ามาหลายงวดนะครับก็เดินบนมาตลอดนะครับก็มีหลุดอยู่1งวดนะครับก็น่าติดตามนะครับ งวดนี้ก็ได้มาที่8 4 5นะครับแต่ตัวเน้นๆก็คือ4กับ5นะครับ ครับภาพไม่ค่อยชัดนะครับก็ขออภัยนะครับก็ คลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าถึงอย่างไรก็ จะมาสรุปเป็นโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าให้ท่านสมาชิกได้เอาไป พิจารณาดูก่อนนะครับเผื่อชอบนะครับหาตัวเลขดีๆมาจับประกบคู่นะครับ ผมมั่นใจที่4กับ5นะครับ8น่าจะเป็นเลข ไม่น่าจะมานะครับน่าจะมา2ตัวมากกว่าครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ4กับ5นะครับแต่ก็เป็นตัวรองนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ตามสถิติของเราก็รู้สึกว่าจะเดินมาด้านนี้มากกว่านะครับส่วนด้านนี้ ก็มีโอกาสเข้ามาได้นะครับ เราไปพิจารณาดูนะครับ ครับตัวเลขทุกสูตรทุกตัวนะครับก็มีเข้ามีหลุดได้นะครับก็ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ